มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
ปาลูกเต๋าเลย
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี Double
2ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค Double
2ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 3สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาฉันแล้ว
Double
12ตกพื้นที่พิเศษ
Double
2หยุดพักก่อนนะ ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว
Double
12สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
Double
2ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
3ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว
Double
8ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว Double 12ตาฉันแล้ว
สร้างแลนด์มาร์ค
9เจ๋งอะ สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว Double 10สุดยอด Double 2ตกพื้นที่พิเศษ 3สร้างแลนด์มาร์ค ใช้การ์ดป้องกันไหมใช้การ์ดป้องกัน ตาฉันแล้ว ตาฉันแล้ว Double 12เสี่ยงดวง เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน ตาฉันแล้ว Double 2ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้ว 9เย้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
Double 2สร้างแลนด์มาร์ค เปิดพิธีมอบรางวัล
Double
12 ตกพื้นที่พิเศษ เปิดพิธีมอบรางวัล 5
Double
10 ตาฉันแล้ว
Double
12 เย้ ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์ค
7สร้างแลนด์มาร์ค
Double
12 ตกพื้นที่พิเศษ 9 สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
ทีมมอบรางวัล
ตาฉันแล้ว
Double
12ตาฉันแล้ว
Double
12ตาฉันแล้ว
11
สุดยอด ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เย่ได้เล่นเป็นคนแรกเยี่ยมเลย
มาเล่น LINE เกมเศรษฐี
Double
12ตกพื้นที่พิเศษ
Double
12
10
ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค Double 2ตาฉันแล้ว 5เลือกเมืองที่ต้องการได้เลย เสี่ยงดวง เจ๋งอะ ตกพื้นที่พิเศษ สร้างแลนด์มาร์ค Double 12 ตกพื้นที่พิเศษ 5 เจ๋งอะ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันคือสุดยอดนักลงทุน